สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนไปสำรวจนะคะ พื้นที่ไฟไหม้ป่าที่เป็นข่าวโด่งดังตอนนี้นะคะ มีหลายๆเมืองในตุรกีนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เมืองหนึ่งนั้นก็คือมูล่านะคะ แล้วก็ในมูล่าเนี่ยมีหลายๆจุดหลายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูว่ามามาริสจะมีที่เสียหายเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ
นี่นะคะทุกคนตรงนู้นนะคะ ไฟไหม้ยาวไปนู่นเลยนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือไหม้หมดแล้วนะคะ ทุกคนดำปีหลีเลยนะคะ เป็นตอตะโกเลยนะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงข้างหลังเขานะคะ ก็คือเฮลิคอเฮลิคอปเตอร์ก็ดับไฟกันใหญ่เลยนะคะ เฮลิคอปเตอร์เพียบเลยใช่ไหมลูก
ใช่เอาไฟ
มันน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน
ไฟ truck อยู่ไหนอะ
ตอนกลางวันนะคะ จะจะไม่เห็นเพราะว่ามันมันจ้านะคะ แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนเราจะเห็นเป็นสีแดงนะคะ เป็นไฟนะคะ โอ้ตายตายตาย
ไฟ truck อยู่ไหนอะ
fire truck อยู่ตรงนู้นลูก มันขึ้นไปไม่ได้ มันอยู่บนเขาลูก fire truck ขึ้นไปไม่ได้อะลูก ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เรามาใกล้มากๆเลยนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ก็มี มีสั่นๆนะคะ แล้วแต่ทิศทางลมว่ามันจะไปทางไหน โอ้คือโอ้โหเฮลิคอปเตอร์มีสามลำเลยอะตรงนู้นอะไหนอะนี่นะคะมาจากอิสตันบูลนะคะ นี่นะคะโอ้ยมันน่ากลัวมากเลยอะทุกคน ไหม้หมดเลยอ่ะไฟป่าเว้ย แล้วคนชาวบ้านนะคะอยู่ตามริมเขาอะค่ะ หนาวหนาวร้อนๆกันนะคะแล้ว สองวันสองวันกว่าแล้วยังดับไม่ได้เลยนะคะทุกคน
Baba daha da yanmaya başladı.
นู่นนู่นตรงนู้นมันลามไปตรงนู้นแล้วนุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรคะเนี่ยลูกกัดดัดเดีย นี่นะคะอันนี้เขาปิดเขาปิดไม่ให้เข้านะคะทุกคน นี่นี่แป๊บเดียวมาตรงนี้แล้วนะคะ รถดับเพลิงมาหยุดอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเอาขนคนนะคะเอาไว้ขนคนเอารถโรงเรียนมาขนคน ขนของนะคะแล้วก็อันนี้ รถมาจากอิสตันบูลนะคะ เขาไม่ให้คนเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ โอ้ โอ้ย โอ้เตียงเลยอ่ะ โอ้จำไม่ได้เลยอ่ะ อืม ตรงนี้ยังไหม้อยู่เลย อันนี้มี better go
It's like a scary. They burn like this everywhere, everywhere.
อันนี้ let's go
And still, still burning. You see, it's still burning.
ตรงนี้ตรงนี้เขามาสกัดนะคะ ตรงนี้ยังเขียวอยู่เห็นไหม นี่นี่ไฟมาถึงตรงนี้ละ อันนี้คือสิ้นสุดนะคะ เราขับรถมาเป็นชั่วโมงเลยเพิ่งจะสิ้นสุด นี่ นี่ไฟอยู่ตรงนี้ นี่
O tarafta şişe var.
ทุกคน คนเขาก็จะเอาน้ำนะคะมา มาคอยสาดนะคะ ให้มันดับ จะมีคนตุรกีคอยขี่รถแล้วก็เขาจะสำรวจไป ว่าตรงไหนมันยังไม่ดับเขาก็จะเอาน้ำไปลดนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะออกไปเติมน้ำนะคะ แล้วก็ไปดับไฟตรงที่มัน มันยังไม่ดับนะคะเนี่ย เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังสนั่นไปทุกที่เลยค่ะอ๋อนี่ไหม้หมดเลย
Şu şeyi ben şunu şey yapayım bakayım.
ลมพัดมาทางนี้ เดี๋ยว ไปไปไป
Go, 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 go.
ขึ้นรถรถ
Find room.
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป
Şunu geç geç şunu yıkılmasın tut.
นี่แหละค่ะเขามาจาก
We have to save one one three one three Furkan. Have to save.
โอเค This one okay. There, there have I see fire there.
Baksana oğlum, o da yanıyor.
อุ้ย
Onu söndüremeyiz.
Baba yukarıda.
Ama bu yukarısı bunun yanmıyor. Onu bir şey yapamayız.
I see fire there.
Ha?
Karınca bak. Çok
นี่นะคะ ข้างในมันมีน้ำมันสนนะคะ เขาซื้อน้ำมาดับกันเลย
Hadi suları alın da bir de oraya gidelim. Hadi herkes bir şişe su alsın. Hadi. Betül sen arabayı bekle. Yok değil mi orada su başka?
Bitti su.
Su ver su su.
Go get water.
Ben de alacağım. Ama ama dur.
ภาคนู้นยังเขียวอยู่นะคะ เราถ้ามันมีไฟเดี๋ยวเราต้องดับไม่งั้นมันข้ามไปได้
Az az dök. This is uh, for our breed. You know this? You see the hell. We
อยากเข้า
Furkan, we was watching on the movie, scary movie, you know, we was seeing like this kind of things on movie. But I see this on real. It's very scary. Feel very sad.
ดูเฮลิคอปเตอร์
Gidiyorlar baba çok.
อุ้ยท้องฟ้าวุ่นวายมาก รถติดมาก อันนี้เป็นของเทศบาลนะคะ เทศบาลก็เอาน้ำมาช่วยเหลือประชาชน
People bring.
อันนี้มีคนเอาของมาบริจาคนะคะทุกคนสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ นี่
Orada
มีขนมมีน้ำมีของกินนะคะ
Mami.
แล้วก็มีคนเนี่ยค่ะเขาก็จะ ช่วยกันนะคะทุกคน
Ne için baba bunlar? Baba. Yemek içecek falan ne için?
อากาศข้างนอก สี่สิบสามจุดห้า องศา
Come bak. Not coming bak shop.
เฮลิคอปเตอร์ดับไฟสิบลำนะคะ แล้วก็มีเครื่องบินพ่นพ่นสารเคมี เครื่องบินพ่นสารเคมีอีกหนึ่งลำนะคะ